ล่ารักมาเฟียตอนที่แปด ในตอนเช้าซีเจก็แปลกใจ เพราะอยู่ๆพอเขาตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าบรรพตนอนอยู่ในห้องของเขา ทั้งๆที่เมื่อคืนนี้เขาก็เป็นคนประคองบรรพตเข้าห้องไปเอง หรือจะเป็นเพราะความเมาทำให้บรรพตเดินมาที่ห้อง ห้องนี้เอง แต่มันจะเป็นไปได้เหรอ แล้วทำไมเขาถึงไม่รู้ตัว เขายอมรับ ว่าหลับลึกมาก เพราะถึงขั้นบรรพตนอนกอดเขา มันไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้ว หรือจะเป็นเพราะฤทธิ์ของเหล้า ทำให้เขาไม่รู้สึกตัว บรรพต บรรพต เสียงเรียกของซีเจทำให้บรรพตรู้สึกตัว ตกใจเมื่อรู้ว่าอยู่ในห้องของซีเจ โอ๊ย ฉันมาอยู่ห้องนายได้ไงเนี่ย ฉันขอโทษนะ ฉันจะกลับห้องเดี๋ยวนี้ ด้วยความที่บรรพต ลุกขึ้นแบบกระทันหัน ทำให้ล้มกลับมานอนที่เดิม แถมยังซบลงบนอกของซีเจอีก อุ้ย ฉันขอโทษนะ นายเป็นไรไหม ตัวที่ใหญ่เท่าๆกัน แถมยังล้มลงมาแบบตั้งใจ ทำให้ซีเจ รู้สึกเจ็บแขนเล็กน้อย แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนที่จะรีบลุกขึ้น บอกให้บรรพตควรกลับห้องไปซะ แต่บรรพตจึงมองเพื่อน ที่เดินเข้าห้องน้ำไป หุ่นของซีเจ ทำให้เขาหยุดมองไม่ได้ แต่ก็ต้อง จำใจออกไปจากห้อง ซีเจไม่ได้คิดมากเรื่องบรรพตแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ในตอนที่ เขาลงมาทานกาแฟ ในช่วงสายเขาถามสโนเรื่องนี้สโนก็ปฏิเสธว่าเขาก็ไม่เห็น เพราะตอนนั้น เขากลับห้องไปแล้ว เจ้านายวันนี้มีประชุมนะครับ จะไปหาคุณลูกตาลก่อนไหม ไม่หรอก ประชุมเสร็จแล้วค่อยไปแล้วกัน แล้ววันนี้ลุงของฉันจะเข้าประชุมไหม ครับ พอซีเจจะออกไปข้างนอกบรรพตก็ขอติดรถไปด้วย แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะหลังจากเสร็จจากการประชุมซีเจก็จะไปหาลูกตาล อาจไม่มีเวลาพอที่จะไปรับบรรพต ทำให้บรรพตอมยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรฉันไปเองก็ได้ ฉันคิดว่านายจะไปประชุมอย่างเดียวอ่ะ อืมถ้างั้นฉันไปก่อนนะ พอหลังจากซีเจไปแล้ว สีหน้าที่ยิ้มเมื่อครู่ก็เปลี่ยนไป ออกอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าที่ดูเหมือนไม่มีความสุขก็เพราะมันไม่มีความสุขจริงๆ ยิ่งอยู่ใกล้ซีเจเท่าไหร่เขาก็มีแต่ทุกข์ใจ เมื่อกำลังจะขึ้นรถ ลุงของเอกราชก็มาพอดี ทำให้บรรพตเปลี่ยนใจ เดินไปที่รถของเอกราชพอดีกับรถที่จอดเปิดประตูให้กับเขา ท่าทีที่นอบน้อมทำให้เอกราช ชอบเพื่อนคนนี้ของซีเจนัก อ้าวบรรพตอยู่นี่เหรอ ครับ ผมมา อยู่ที่นี่หลายวันแล้วครับ เออ ดีเลย ถ้างั้นซีเจล่ะ ออกไปข้างนอกนะครับเห็นว่ามีประชุม แล้วคุณลุงไม่ได้ประชุมหรอครับ บ้าจริงฉันมาช้าไปเลยเนี่ยเจ้านั่นคงไปแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกับลุงไหมล่ะ เออ แต่นี่มันประชุมภายใน ผมไปได้หรอครับ ไปได้สิเราไม่ใช่คนอื่นคนไกล ขอบคุณมากครับ บรรพตดีใจ ที่จะได้ไปเอกราช ไม่ใช่เขาอยากเจอซีเจ แต่เขาอยากรู้ว่าภายใน ระบบ งานของเอกราชและซีเจเป็นยังไง พวกเขาถึงประสบความสำเร็จ ใครๆก็ล้มสองลุงหลานนี้ไม่ได้ แต่ละเมื่อเขามาถึง เขาก็ถูกกันตัวไว้ข้างนอกคิดอยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ แต่ก็อดเจ็บใจไม่ได้และไม่คิดว่าจะเจอกับเพชรดาและสุรีที่นี่ เธอสองคนทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันเหรอฉันตามชัดเจนมา ฉันก็ตามรักชาติมาเหมือนกัน สองสาวมากับชัดเจนและรักชาติทำให้บรรพตรู้สึกแปลกใจ นี่เธอสองคนคงไม่ได้อะไร กับพวกนั้นหรอกนะ สุรีถึงกับหัวเราะระหว่างเธอกับชัชชาติก็แค่สนุกกันแต่ตัวจริงของเธอคือก้องเกียรติ ต่างจากเพชรยาดา ที่เก็บชัดเจนเอาไว้เพื่อใช้งาน ทำให้บรรพตถึงกับหัวเราะ เธอคิดว่าไอ้ชัดเจนไม่โง่หรือไงที่จะให้เธอหลอกใช้ไปวันๆมันต้องหวังอะไรจากเธอแน่ หวังแล้วยังไง หวังแล้วยังไงเธอยังจะถามอีก ไอ้สิ่งที่มันหวังอะมันต้องได้แน่ แล้วเธอล่ะ คิดว่าที่มันทำอย่างเงี้ยมันไม่หวังหรือไง ช่างสิ เจ้านั่นไม่มีวันได้ตัวฉันหรอก เพราะฉัน จะเก็บไว้ให้กับซีเจเท่านั้น เธอมาที่นี่ก็เพราะมาเจอซีเจใช่ไหม ใช่ แล้วนายล่ะมาที่นี่ทำไม จริงด้วย นายมาที่นี่ทำไมบรรพต ฉันมากับคุณลุงเอกราช คุณลุงเอกราชพานายมาอย่างนั้นเหรอ ใช่ ทำไมนะ ทำไมคุณลุงถึงไม่พาฉันมาที่นี่ เธอก็เลยให้ชัดเจนพามาแทน ก็ใช่นะสิ แล้วชัดเจนกับรักชาติมาที่นี่ทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าคุณลุงเอกราชเชิญสองคนนี้ร่วมเข้าประชุมด้วย คนนอกนั้นน่ะ เธอรู้แค่นี้จริงๆหรอเพชรดา ฉันรู้แค่นี้จริงๆ เธอต้องรู้มากกว่านี้แน่ ถ้าเธอจะถามคุณลุงเอกราช ก็ต้องบอกเธอ ไอ้ถามน่ะมันก็อยากถามด้วยหรอก แต่เขาจะไม่ตอบฉันนะสิ ถามยังมองฉันไม่ดีอีก เรื่องนี้ฉันไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะถึงยังไงอ่ะ ฉันก็ยังอยากได้ตัวซีเจอยู่ ถ้าเธออยากได้เธอก็กำจัดไอ้ลูกตาลไปซะสิไม่เห็นจะยากเลย แค่ไม่มีมัน ซีเจก็ต้องชอบเธออยู่แล้ว แต่คุณลุงรับปากจะช่วยฉันไม่ให้ฉันทำอะไร แล้วฉันก็ไม่อยากขัดคำสั่งคุณลุง หมายความว่ายังไง คุณลุงเอกราชจะช่วยเธออย่างนั้นเหรอ ใช่เขารับปากฉันแล้ว เป็นไปได้ยังไง นี่คุณลุง จะช่วยเธอจริงๆเหรอ ใช่ บรรพตถึงกับเครียด ที่แล้วมา เขาไม่เคยเห็นเอกราชช่วยเธอจริงๆสักครั้ง แม้แต่ตอนที่ได้เจอกันก็มีหลายครั้งที่ซีเจไม่ยอมมาพบ เขาก็ไม่อยากจะคิดหรอกนะว่าเอกราชจะเห็นด้วยที่ซีเจพบกับลูกตาล แต่พูดแบบนี้ แถมเอกราชไม่เคยลงมือทำอะไรเลย มีแต่เขาตอนนี้ที่ช่วยเธอ ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาคิดเอกราชก็คงหลอกเพชรยาดา หลังจากประชุมเสร็จ ซีเจก็เดินออกทางด้านข้างของตัวตึก ทำให้ไม่เห็นบรรพต และเพชรยาดา ที่อยู่ในโซนรับแขก บรรพตได้แต่มองซีเจที่เดินไปท่าทางรีบร้อน ตามด้วยชัดเจนและรักชาติรวมถึงลูกน้องของซีเจ เพชรยาดากับสุรียังหันมามองหน้าเขาเพราะถูกสองคนนั่น ทิ้งซะดื้อๆซีเจชัดเจนและรักชาตินั่งรถมาด้วยกัน ความเร็วของรถ มันยังช้ากว่าใจที่ร้อนของซีเจซะอีก ใจเย็นนะซีเจ ซีเจที่เป็นคนขับรถเอง โดยมีชัดเจนนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นรักชาติแล้วก็สโน ซีเจร้อนใจ เมื่อเขารู้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ ก้องเกียรติไปที่บ้านของลูกตาล ถ้าไม่ได้ยินจากปากของชัดเจนเขาคงไม่เชื่อเรื่องนี้ พอมาถึง ก็เจอกับลูกตาลและมะม่วง ซีเจที่มีสีหน้าเคร่งเครียด ดึงมือลูกตาลมาคุยกับตาลลำพังและถามเรื่องก้องเกียรติ ลูกตาล ถึงกับพูดไม่ออกได้แต่บอกความจริง ว่าก้องเกียรติเป็นเจ้านายของภูผา ทำให้ซีเจ ถึงกับหัวเสีย รู้เรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว นี่นาย สงสัยในตัวฉันเหรอ ฉันถามว่ารู้เรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว ไม่ได้ยินเหรอลูกตาลฉันต้องการคำตอบ ฉันเพิ่งรู้ พอใจหรือยัง ทำไมต้องตะคอกใส่ฉันด้วยอะ ก็เรื่องนี้มันสำคัญมาก ไอ้กองเกียรติมันร้ายกาจแค่ไหน ฉันก็รู้ไง ไม่ใช่ฉันไม่รู้ แล้วทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ฉันเองก็ไม่รู้ไง พูดคำอื่นเป็นไหมนอกจากไม่รู้อ่ะ นายคิดอะไรอยู่กันแน่ นายคิดว่าฉันเป็นพวกเดียวกับก้องเกียรติใช่ไหม แล้วจะให้ฉันคิดยังไง โถ่เว้ย ซีเจ ถึงกับหัวเสียเขารู้ว่าลูกตาลไม่ได้โกหก แต่เขาไม่เชื่อ ว่านี่ไม่ใช่หนึ่งในแผนของก้องเกียรติ ซีเจถึงกับน้ำตาคลอด้วยความโกรธ แต่ลูกตาลกลับร้องไห้ไปแล้ว เราห่างกันสักพักหนึ่งเถอะ ในที่สุดซีเจก็พูดออกมาคำคำนี้แหละ ถึงกับร้องไห้โฮพอรักมากก็เสียใจ มะม่วงเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้จึงรีบวิ่งเข้ามาผลักอกของซีเจ คุณทำอะไรอ่ะทำอะไรเพื่อนผม ซีเจถึงกับเมินหน้าไปทางอื่น เพราะไม่อยากเห็นน้ำตาของลูกตาล มะม่วงเข้าไปประคองและปลอบเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้นซีเจทำอะไรแก ลูกตาลพูดไม่ออกได้แต่ส่ายหน้า มันเจ็บจนพูดไม่ออกห่างกันสักพักมันก็เหมือนบอกเลิก มะม่วงยิ่งไม่เข้าใจในตัวซีเจ คุณทำอะไรเพื่อนผมคุณบอกมานะ มะม่วงโกรธมากและจะพุ่งเข้าหาซีเจ แต่ชัดเจนก็มาดึงตัวของมะม่วงไว้ก่อน มะม่วงหันไป มองชัดเจนตาขวางแต่ไม่ชัดเจนที่ล็อกตัวเขารักชาติก็เหมือนกัน ชายตัวใหญ่สองคนล็อกตัวเขาเพียงคนเดียว แต่ฤทธิ์ของลูกตาลก็ทำให้ทั้งรักชาติ และชัดเจนสองมาเฟียเจ็บตัวกันไปก่อนที่จะพาตัวมะม่วงออกไปได้ เพื่อปล่อยให้ซีเจได้คุยกับลูกตาลต่อ ลูกตาลปาดน้ำตา ก่อนที่ จะจ้องเขา นายจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ ได้ ในเมื่อนายตัดสินใจแล้ว ก็ตามที่นายว่าเลย แล้วก็ไปซะ เสียงสะอื้นไม่มีอีกแล้วแต่น้ำตามันยังคงไหล ซีเจ มองใบหน้าเล็กๆก่อนที่จะตัดใจเดินออกไป เขาก็เจ็บนะ อาจเจ็บไม่แพ้ลูกตาลแต่เขาก็จำเป็น ต้องทำอย่างนี้ เมื่อซีเจเดินออกมา ชัดเจนรักชาติก็ปล่อยมะม่วงแต่มะม่วงก็พุ่งเข้าหาซีเจ ก่อนที่จะซัดไปที่หน้าของเขาหมัดหนึ่ง ไม่รู้แหละว่าซีเจทำอะไรกับเพื่อนเขาแต่ที่รู้ๆลูกตาลร้องไห้ เสียดายที่มันโดนเฉียดๆมันไม่ได้โดนเต็มๆเมื่อซีเจกับพรรคพวกออกไปแล้ว มะม่วงจึงเดินมาหาลูกตาลเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้น เขารู้หมดแล้วไอ้ม่วงเขารู้หมดแล้ว เขารู้ว่าก้องเกียรติมาที่นี่แล้วก็เป็นเจ้านายของพี่ภูผา อะไรวะ รู้ได้ไงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าต่อไปฉันจะทำยังไงดี ใจเย็นเว้ยไอ้ลูกตาล มะม่วงปลอบใจเพื่อน ในที่สุด เรื่องที่สองคนกลัวมันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วถึงขนาดนี้ เมื่อซีเจกลับมาที่บ้านพร้อมกับชัดเจนและรักชาติบรรพตก็แอบฟังคนทั้งสามคุยกัน เรื่องก้องเกียรติ ทั้งสามคนถูกเล่นงานโดยคนคนเดียวกัน และเรื่องที่น่ายินดีมากกว่านั้นคือซีเจกำลังเลิกกับลูกตาล เพราะลูกตาลดันไปเกี่ยวข้องกับก้องเกียรติ บรรพต ถึงกับอมยิ้ม เขาแอบฟังได้ไม่นานแต่ก็ต้องหลบ เมื่อซีเจ ออกไปข้างนอกกับสองคนนั่นเอง บรรพตนึกขอบคุณตัวเอง ที่กลับมาที่นี่เพื่อสงบสติอารมณ์เราได้รู้เรื่องนี้เข้า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเร็วกว่าที่เขาคิด วันที่ซีเจ เลิกกับลูกตาล ซีเจเป็นคนใจแข็ง คงไม่มีทางย้อนกลับไปหาลูกตาล ทางซีเจที่เป็นฝ่ายขอห่างก็เจ็บไม่แพ้กันเขามานั่งดื่มกับชัดเจน ถึงสีหน้าจะไม่แสดงออกอะไรมากนัก แต่ก็ยอมรับในตอนนี้ว่าเขาคงทำใจไม่ได้ ค่อยๆดื่มหน่อยสิวะซีเจ แกก็เห็น ว่าเรื่องนี้มันไม่เล็กสำหรับฉัน ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ คือก้องเกียรติจะใช้ลูกตาลเป็นเครื่องมือเล่นงานเขา และเพราะสิ่งนั้นอาจทำให้ลูกตาลเป็นอันตรายด้วยก็ได้ เขาไม่อยากให้เรื่องร้ายมันเกิดขึ้น เขายอมที่จะเจ็บ มากกว่าที่ยอมให้ใครเป็นอะไร